มันมันจำเป็นต้องเยอะขนาดนั้นไหมค่อยๆเดิน
โอ๊ย
ค่อยเดิน
ออกไปดู ออกไปดู กูนั่งเต้น ยับไปยับไปพูดแล้ว
หยอกกันเสยว่ะ
ไปขอ โอ้ย คนสิหนวดหมุนไม่หยังก่อนเถอะ หมุนไม่หยัง โอ้ไปแล้ว มันคือสวัสดิ์เพิ่นตัวหน่อยอ่ะ ออกมา
หยัง
โอ้ยออกไปแม่
หนาว
โอ้หนาวยังหนาวก็ไปปิดแอร์ จะไม่นอนหนังอยู่นี่คือว่าไปทั้งปุ่นปุ่น
หนาว
ออกไปออกไปเขานวดอยู่
บิวบิวบิวปิดแอร์นะหนาว
เอาไปโอ้ยออกไปแม่
ไปออกไป
อืม
แล้วผู้หญิงตัวเล็กน่ารักกันแล้วอะไรนะมันจะเต้าเต้าเต้า
แม่หนูหิวนมแม่หนูหิวน
ไอพี่โอพี่โอ
โอ้ตายแล้วไอ้ซอยสองขวบ
ม
พี่โอเอานมให้ลูกกินหน่อยสิ